คะวันนี้จะอธิบายในส่วนของตัว MotionERP ค่ะ ก็คือ MotionERP นะคะ จะเป็นระบบบริหารการทำงานแบบครบวงจรค่ะ ซึ่งตัวนี้ใช้งานง่ายแล้วก็รวบรวมหลากหลายแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ รองรับทั้ง Desktop Mobile แล้วก็แท็บเล็ตนะคะ แล้วก็รองรับทั้งในส่วนของ iOS แล้วก็ Android ค่ะ ในส่วนของหน้าตาของ อี อาร์ พี นะคะ เมื่อเปิดเข้ามาก็จะมีหลากหลายแอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ในส่วนของ Calendar นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของแอปปฏิทินค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะดูในรูปแบบของวัน week สัปดาห์ หรือว่าเดือนหรือปีได้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเราสามารถดู list รายการต่างๆ ที่เราลงไปในปฏิทินได้นะคะ ว่ามีการนัดหมายเมื่อไหร่นะคะ เวลาเท่าไหร่ แล้วก็มีการสิ้นสุดวันนัดหมาย แล้วก็เวลาเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถที่จะกำหนดได้ด้วยว่าใครที่ต้องเข้าร่วมในในกิจกรรมนั้นๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของแอป Note ค่ะ แอป Note ก็สามารถที่จะมาบันทึกในส่วนของข้อมูลการทำงานของ User นั้นๆได้นะคะ เป็นแบบส่วนตัวค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถที่จะกำหนดได้ตามที่เราต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งหัวข้อว่าเป็นงานใหม่ การต้องมีนัด meeting กับใครบ้าง การต้องมีโน้ตอะไรบ้างที่ยังไม่ได้ทำ มีงานที่ทำเสร็จแล้วอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะกดเพิ่มได้โดยการกด Create ค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะดูในรูปแบบของตารางได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะดูในรูปแบบของ Schedule Activity ได้นะคะ ว่าต้องมีการติดตามลูกค้าหรือว่ามีการมีงานอะไรบ้างที่ต้องทำนะคะ ในส่วนของหัวข้อนั้นๆค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ Contact ค่ะ Contact ก็คือการเพิ่มข้อมูลของลูกค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลลูกค้าส่วนบุคคลนะคะ หรือว่าจะเป็นข้อมูลลูกค้าที่เป็นบริษัทนะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็จะสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูได้ว่าลูกค้านั้นๆนะคะ มีการเซลล์มีการขายไปแล้วเท่าไหร่บ้าง มีในส่วนของการจัดซื้อเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะคะ มีในส่วนของที่ต้องการส่งสินค้าเนี่ยมีจำนวนสินค้าที่ต้องส่งเท่าไหร่บ้างนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของระบบ CRM CRM ก็จะเป็นระบบบริหารความสัมพันธ์ของลูกค้านะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้งานง่ายเช่นกันค่ะ เราก็เพียงแค่เราสามารถที่จะตั้งหัวข้อข้างบนได้นะคะ ว่าเป็นในส่วนของหัวข้อนะคะ ก็จะเป็นลูกค้าใหม่ การขอใบเสนอราคา การมีการรอยื่นข้อเสนอนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำสำเร็จนะคะ ซึ่งวิธีการสร้างนะคะ เราสามารถที่จะกดในเรื่องของ Create นะคะ แล้วก็สามารถสร้าง ชื่อองค์กรนะคะ อย่างเช่นทดสอบนะคะ แล้วก็ชื่อสินค้าที่ลูกค้าสนใจได้ หรือว่าเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ อ่านี้จะเป็นเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลอีเมล เบอร์โทรต่างๆ เราก็สามารถที่จะกด Add ได้ค่ะ เมื่อเรากด Add นะคะ แล้วเรามีการขอใบเสนอราคา แล้วก็ส่ง เราก็เลื่อนมาที่ทางฝั่งขอใบเสนอราคาได้ แล้วก็มีการทำสำเร็จนะคะ เราก็สามารถที่จะเลื่อนในส่วนของลูกค้าที่ทำสำเร็จมาไว้ในส่วนของสำเร็จได้ แล้วก็ในส่วนนี้สามารถที่จะดูได้หลากหลายเซลล์นะคะ สมมติว่ามีเซลล์มากกว่าหนึ่งท่านอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะแบ่งได้ด้วยว่าในเรื่องของการแบ่งว่าเซลล์ท่านนี้อาจจะเห็นแค่เฉพาะของตัวเองคนเดียวนะคะ หรือสามารถเห็นทั้งทีมได้ หรือว่าจะให้เฉพาะ manager นะคะ ดู ดูยอดขายของทั้งทีมได้ค่ะ สามารถที่จะกำหนดได้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราสามารถที่จะดูเป็น list รายการต่างๆได้นะคะ จะเป็นในส่วนของ list ที่เป็นตารางค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะกดตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นในส่วนของ list ตารางของเซลล์นั้นๆนะคะ แล้วก็ข้อมูลลูกค้าข้อมูลเบอร์โทรค่ะ แล้วก็สถานะต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างการนัดหมายต่างๆกับทางลูกค้านะคะ แล้วก็สามารถที่จะดึงข้อมูลในเรื่องของยอดขายของเดือนนั้นๆมาดูได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น ข้อมูลเป็นการสรุปกราฟต่างๆนะคะ ซึ่งสามารถที่จะดูเป็นกราฟได้หลากหลายรูปแบบค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Schedule Activity ก็คือสามารถที่จะดูได้ว่าเราต้องมีการติดตามลูกค้าทางช่องทางไหนบ้าง เช่น อีเมลโทร หรือมีการนัด meeting ต่างๆ เป็นต้นค่ะ ซึ่งในส่วนของ CRM ก็จะมีประมาณนี้นะคะที่ใช้งานได้ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของการที่จะสร้างใบเสนอราคา เราสามารถที่จะมากด New Quotation ใน CRM ก็จะเชื่อมโยงไปในส่วนของระบบของเซลล์อีกทีนึงได้ค่ะ ก็ในเรื่องของแอปพลิเคชันเซลล์นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคลิปถัดไปค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ